รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
หวานใจจ๋า
โอ้ยสกรูถอย มามา
อุ้ย มือผิดเอาไป หวานใจจ๋าพี่จอนมาแล้วจ้า ซื้อยำให้พี่จอน
นี่ดึงดึงขนาดนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ
ผมเก็บไว้ผมเก็บไว้ข้างหลัง
นั่นแน่
อ่า หวานใจเอายำให้พี่จอนถุงหนึ่งสิจ๊ะ
<laughs> เอายำอะไร รสชาติเผ็ดไหม หรือจะใส่ตีนไก่หรือใส่อะไรก็บอกได้
เฮ้ย
อะไร โอ๊ย นี่ถ้าอยากกินก็ไปกดบัตรคิวแล้วก็ไปต่อคิวเลย
โอ้โห นี่ขายดีถึงขนาดต้องกดบัตรคิวเลยเหรอจ๊ะ
ฉันไม่ได้ขายดี ฉันขายยำ
นั่นแน่จะมาทางตลกเหรอจ๊ะ อย่างนั้นก็ต้องเรียกรถดับเพลิงมาซะแล้วล่ะ
เอ้าเรียกมาทำไมดับเพลิง
ก็พี่เจอน้ำพริกเผาไง
นี่นี่นี่พ่อหนุ่มจะเล่นอีกนานไหมจับทำผัวตัวอะไรไปต่อคิวไป ไปเลย
อ๋อ
แน่มึงเอ้ย
อ๋อ
อ่า จะเล่นอีกนานไหม
นายอยากลองไหม
ลูกเป้าโชว์ป้า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ใครสั่งยามบ้าง
เออเพื่อนสั่งมาครับ
เพื่อนสั่ง
สามคนครับ
อ่าลงออเดอร์ไว้ก่อนเอาอะไรบ้าง
ยำหอยแครง
ยำหอยแครง
ยำตีนไก่
อ่า
ยำหมูยอ
อ๋อคนละยำ
หวานใจด่าเขาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ด่าเมื่อกี้พี่จอนสั่งว่าอะไร
ก็เพื่อนสั่งมามาซื้อยำ
เพื่อน กี่คน
สามคน
สั่งอะไรบ้าง
ยำหมูยอ
อ่า
ยำตีนไก่ยำหอยแครง
อ่า นั่นไงคนละยำ
เปลี่ยนเป็นเรียกว่ายำละคนดีกว่าไหมเออจะได้ไม่ต้องมีเรื่องมีราวกันนะ
ยำละคนแต่เพื่อนสามคนสั่งสามยำ
เออ ใช่ ใช่
นั่นแหละคนละยำ อืม
ก่อนไปก่อนไปไอ้เนี่ยก่อนไปลูบเป้าใส่ป้าสองทีฮือฮือ
ไปเลย นี่อ่าป้าป้าป้าไป ฮะ
อาม
เอาเอา เอาเลยป้าจับทำหัวเลย
เดี๋ยวจับทำผัว
อะไรจ๊ะ
ขายดีไหมจ้าแม่หวานใจ
ดีจ้า
ขายอยู่คนเดียวอ่ะ
อืมพอดีว่านางเปรี้ยวอ่ะมันติดธุระอ่ะป้าฉันก็เลยเหนื่อยหน่อย
อ๋อ
อืม
ถ้าถ้าเหนื่อยหน่อยก็คุ้มนะ เห็นได้ข่าวว่าเดือนหนึ่งขายตั้งสามแสนใช่หรอ
อุ้ยป้าเมาเอาที่ไหนมาพูดสามสงสามแสนที่ไหน ห้าแสนตั้งหากละจ้า นี่
นี่ขายยำหรือขายตัวปะเนี่ย
นี่แล้วยิ่งถ้าเศรษฐกิจดีๆนะป้าเจ็ดแปดแสนนี่เหนาะเหนาะเลย
รวยตายเลยอ่ะ
เปิดร้านขายยำมาเลย
โอ้ยเดี๋ยวฉันรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะป้านะ ฮัลโหล
นัทพี ทัพพีจ้ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้าแหม อยู่ไหนเนี่ยอ่ะมาแล้วละ ฮัลโหลว่าไงเปรี้ยว ฮะ
เฮ้ยอะไรอะไรนะอะไรยังไง
แกจะแต่งงานเหรอ
ตกใจทำไมอ่ะ
แต่งงานกับคนจีน ฮะ
เฮ้ย
อ๋อไม่ฉันไม่ว่าแกหรอกเออฮะ
ยัง
ไม่มีอะไร เออไม่ว่าไม่ว่า รวยแค่ไหนฉันก็ไม่สน ฉันน่ะอุ้ยเคยคบคนรวยมาก่อนแล้วรู้ไหมเป็นคนจีนแบบนี้แหละรู้ไหมสุดท้ายเอาไปเอามาพอฉันเอาสระอีออกจนเลยแก
จออีนอจีน
ฮะ
เฮ้ยอะไรกัน
เออเอออ๋อวางสายแล้วเหรออ๋อ
รีบทำยำให้เอ็นวิทเถอะ
อ๋อ
ดูดิจอนจะไหลเข้าปากมันอยู่แล้ว
มาเลยจ้าของทุกอย่างยี่สิบบาทจ้า
ให้แก นี่นางหวานใจเอาอย่างนี้เดี๋ยวกลับไปบ้านนะฉันจะเมาทุกอย่างให้แกฟังแบบว่าตอนเนี้ยพูดตรงเนี้ยมันไม่ค่อยสะดวก
ทำไมไม่สะดวกอ่ะ
เอากูพวกแกแอบฟังกันสิ
อะไรอะไรแอบฟังอะไรแอบฟังอะไร
เปล่าค่ะแค่นี้นะ
อ้าวแค่ไหน
แหม
อะไร
อุตส่าห์แอบไปคุยตรงนู้นแล้วยังโผล่มาทั้งตระกูลเลยแถวบ้านเลย ค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าน่ะสนใจลูกสะใภ้ว่าที่ลูกสะใภ้ไม่ให้สนใจลูกสะใภ้ไม่ให้ดูแลว่าที่ลูกสะใภ้แล้วจะไปดูแลหมาที่ไหนอ่ะ
โอ้โห
นี่คุณว่าพ่อแม่ผมได้ไงเนี่ย
ใครจะกล้าว่าคะพูดหยอกเฉยๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นเธอไม่เธอ
ไม่โกรธนะคุณแม่ติงตองคุณพ่อตูดลิง
ติง
ติงหลุดติงหลุด
เออติงตองติงหลุดแล้วก็ติงลี่ คู่มั่นของเขาน่ารักที่สุดเลยไม่ไหวเลยป้าป้าตรงนี้
เย็นๆไงหนูเอ้ย
อันนี้ไม่ใช่หวานตัวจริงใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เป็นไง
บ้าบ้าเหรอคะหวานไงคะ
อ๋อปลอมตัวมา
ใช่
ตกลงเป็นใคร
คือหวานเองค่ะและนี่ก็คู่มั่นของหวานไง
อีกนานไหมเนี่ยอาหารที่สั่งไปแพงๆเมื่อไหร่จะมา
เออหิวแล้วเว้ย
อาหารมาแล้วค่ะ
น่ะพอทักปุ๊บก็มาเลยอาหารร้านนี้
มามามาหิวแล้ว
มามามาเสิร์ฟมาเสิร์ฟเออ โอ้
ฮะ
อาหารร้านนี้นะ
ฮะ
ถ้าจะสั่งนะ
ฮะ
ต้องสั่ง สั่งเมื่อวางอะ
แล้ว
เพราะว่าคนเยอะเหรอฮะ
ไม่ใช่มันเดินช้าวังนี้ได้กินอะ สั่งเมื่อวางแล้ววันนี้จะได้กิน
โอ้ทำไมเดินช้าอย่างนั้นวะ
อ๋อเป็นธรรมเนียมญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อญี่ปุ่น
เสิร์ฟเลย
อ่า วางไว้วางไว้
เอามาแล้วค่ะ
วางไว้วางไว้ โอ้
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยร้อนๆเลย
ร้อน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 
และนี่เป็นอาหารที่แพงที่สุดที่ทุกท่านสั่งเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นเจ้าพ่อ
ใช่นี่
<laughs> รวยมากรวยมาก
นี่เลยค่ะสมฐานะแต่ก่อนอื่นออก
อ่า
มี
ขอคิดตังก่อนได้ไหมคะ
โอ้ย ไอเรื่องคิดตังที่หลังก็อะไรเรารวยขนาดเนี้ยไว้ใจเราสิเรามีเท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่
เออ
แล้วมีเท่าไหร่อะคะ
ไม่รู้เท่าไหร่มันมีเยอะ
เอางี้งั้นขอคิดตังก่อนแล้วกันค่ะไม่เท่าไหร่เอง
ไม่กลัวกลัวกลัวพวกว่าหนีเหรอ
โอ้ยไม่เลยค่ะ
มันดูถูกกันนี่หว่า
เออไม่กินก็ได้นะไม่เอา
ว้า ยนิดนึงนะคะขอคิดตังก่อนนี่มีปัญหากันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหาเนี่ยไม่น่าเลยแขกยังไม่ได้กินอะไรเลยอยู่ๆมาเก็บตังกล่องอย่างเงี้ย
ใช่ อะไร
ไม่
เท่า
อ่ะ
ไม่ได้
ไหร่อ่ะคิดมาเลยคิดมา
อ๋อ โอ้ยทั้งหมดนี้แสนห้าค่ะ
โอ้
ฮะ
ก็แค่แสนห้า
ฮะ
นี่บ้าหรือเปล่า
เอ้า
นี่ของอาหารอะไรเนี่ยบ้าบออะไรกินทั้งแสนห้า
ก็คุณอยากได้ไม่ใช่เหรอคะดีที่สุดแพงที่สุด
มันมีอะไรบ้างเนี่ย
อ่ะ
โอ้โหอย่างนี้เลยค่ะคุณโอตาคะ
ฮะ ใครนะ
ลูกค้ามีปัญหาอีกแล้วค่ะ
ไม่เลย
ต้องมีเพลงเปิด คุยกับใคร เขาคุยกับใครอะ
เป็นลีลาเขาค่ะลีลา
อะไรวะ
อ้วกคุยกับกุมารทอง
เออ
เนี่ยค่ะคุณโอตา
มีปัญหาอะไร
ลูกค้าเจ้าเดิมเลยค่ะ
แล้วทำไม
เขาจะไม่ยอมจ่ายตังค์เรานะสิคะ
อาหารที่สั่งมาเนี่ยเป็นแบบพิเศษทั้งนั้น
พิเศษตรงไหน
หายากอุปกรณ์วัสดุต่างๆ
นี่ขอโทษไม่ได้มาปลูกบ้างนะอุปกรณ์วัสดุ เขาเรียกว่าวัตถุดิบวัตถุดิบเออ
อุปกรณ์วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
มันแพงยก
เออ
อืม
ตัวอย่างเช่น
นี่เลยค่ะ
เปิดสิ
อ่า
อ่าอะไรวะ
นี่คือหมูหัน
ใช่
หมูหัง มึง
นี่อันนี้อันนี้ไม่ใช่หมูหันอะ
เดี๋ยว
อะไร
ว่าไม่ใช่หมูหันมึงหันหมู
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้คือหมูหันจานต่อไป
ค่อยเปิดค่ะ
โอ้โห
โอ้ อะไรวะ
นี่เอาอะไรมาให้กินอยู่ๆเอาแบบพวกใบหญ้าอะไรมาให้กิน
จะบ้าหรือใบหญ้า
อย่าบอกนะว่าเป็นอาหารป่า
เป็ดปักกิ่ง
อืม
โอ้ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จากร้านเล่งหง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องหง
อืม
อะไร
เดี๋ยวก่อน
เฮียทรงเตะปาก
อี
ตายตาย
ตาย
อะไร
นี่เป็ดปักกิ่ง
เนี่ย
ครับ
นายมองไม่เห็นเป็ดเลยมีแต่กิ่งเต็มจานเลย
อืม
ก็มันปักอยู่มันปักอยู่ที่
ไหน ถือถือถือ
ค่ะค่ะ
ตัวเป็ด
ไหนนี่มันกิ่งอะไรเนี่ย
อ๋อเป็นโสมพันปี
โอ้ย ใช
โสมพังปีฮะ
่
โอ้เป็ดอยู่ไหนเธออย่าเข้าไป
ทำไมฮะ
เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
โอ้โห นี่ นี่ตังจริงเลยถามจริง
โอ้มาเป็นดงเป็นป่าเลย
โสมโสม
อะไรวะ
นั่นคือคอเป็ด
นี่เท่าไหร่นะคะ
จานนี้สี่หมื่นสอง
นี่ถ้าจานนี้สี่หมื่นสองแล้วมีคอเป็ดแค่นี้เอาคอหานให้กินยังคุ้มหมดเลยค่ะ
อย่าเพิ่งปากดี
นี่ดัก นี่เป็กเนี่ยสับเองหรือว่าไปแย่งหมามาเนี่ย ฮะ
จะบ้าอะไรร้านอาหารมีแต่ไปแย่งหมา
เออ มีอะไรอีก
จริงๆแล้วเมนูพิเศษเนี่ย หมูยอตาโย่ง
เฮ้ย
อ้าวทำไมไม่มีเอามาขายอ่ะ
แต่บังเอิญโรงงานโดนไฟไหม้ไปแล้ว เมนูสุดท้าย
นี่อะไรเมนูนี้
เขาเรียกว่าหอยสับสนวุ่นวาย
หอยอะไรสับสนวุ่นวาย
หอยอะไรสับสน
นี่ดูตุ๊แมวหอยเป่า
เขาเรียกหอยเป่าฮื้อค่ะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวแล้วเป่าฮื้อตรงไหนหอยลายชัดๆ
คนไทยเรียกหอยลาย
เออ
แต่
ที่ฝรั่งเศสเรียกเป่า
นี่
มึงมั่วมากเลยร้านมึงมั่วมาก
ฝรั่งเศสมีที่ไหนแล้วเป่าฮื้อ
เออ
เอาละไม่ต้องพูดกันบ้าง
เป่าฮื้อของจีน
จ่ายมา
อืม
ไอ้มันอะไร
จ่ายมา
เท่าไหร่อ่ะ
แสนห้า
โอ้ยอย่าเสียงดังที่
ได้เลยเดี๋ยวผมจัดการเอง
อืม
คุณแม่
ฮะ
จ่ายให้หน่อยครับ
เออเฮีย และที่อัวบอกว่าให้ลือเอากระเป๋าสะพายลงมาด้วยเอาลงมาเปล่า
อ้าวหรือบอกว่ามาอะไรอ่ะ
อ้าว
ว่าไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้เริ่มจะเกี่ยงกันใช่ไหมเกี่ยง
ฮะเกี่ยงกันเฮ้ย
ไม่ได้เกี่ยง
คือให้ทางร้านนี่สับสนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่
ไม่เลย
นี่ผัวเมียกันนะ
อันนี้พอบอกลืมกระเป๋าตังค์แล้วก็จะบอกให้ผัวจ่ายใช่ไหม
อ่า อ่า
ไม่ใช่ก็ก็
ฟอร์มนี้เคย
บอกว่าให้เอากระเป๋ามาด้วยแล้วไม่ได้เอามา
อ้วกก็นึกว่าลือเอามาแล้วอ้วกก็ไม่ได้เอามา
ก็ตอนก่อนจอดรถเอาบอกว่าอย่าลืมเอากระเป๋ามาด้วยนะ
พูดตรงไหนอ่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรของอ้วไม่ได้หยิบมางั้นเอาของเฮียกระเป๋าเฮียจ่ายไปก่อน
นั่นไง กูว่าแล้ว
เอา
เนี่ยคำไปคำมา
นะ อ้วกก็ไม่มี
อ้วกก็ไม่ได้มาเดี๋ยวให้ลูกชายจ่าย
อ่ะ
เออ
อ้วกไม่ได้เอามานึกว่าแม่หรือเอามา
คือ ผมรีบ
เออผมผมก็ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่โรงแรมครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
อย่ารู้มาก
นี่มึงแอบไปอ่านบทเขาหรือเปล่าเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้เอามา
เอาว่าไง ว่าไง
คือ
ไม่ได้เอามา
ฮะ
ผมรีบไปหาคุณหวานก็เลยลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่โรงแรม
กูว่าแล้วไง
นั่นไง
มาตกตัวนี้ไม่รู้มันจะโยนไปให้ใครอีกเนี่ย
อ้าว
ยังไง
เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินหรือไม่กินไม่ว่า
แล้ว
แต่จ่ายตังมาแล้วจบถ้าไม่จ่ายแล้วก็
ใจเย็น เก็บก่อนเก็บเก็บเก็บสมุไรก่อน อ่า เอาอย่างนี้นะหนูหวาน
ไข่หวาน
ก็หนูไง
อ๋อ
สนับสนุนโดย แป้งเด็กน่ารักคิส หอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
เออใช่หนูหวานค่ะ
เออหนูพอจะมีตังค์ออกไปก่อนไหม
เออ
งั้นออกไปก่อนสักแสนห้าแล้วเดี๋ยวจะใช้คืนสามเท่า
โอ้โห
เออแสนห้า
เออใช้คืนห้าแสน
แสนห้าแสนห้า
เอาใช้คืนห้าแสน
ท่องไว้แต่งงานแล้วได้ร้อยล้าน ได้ร้อยล้านร้อยล้านร้อยล้านเออ
แต่งงานแล้วได้ร้อยล้านร้อยล้านได้ผัวอีกเอาสิเอาเอาเอา
แม่
แอกอะไรอะ
ว่าไงจ๊ะ
ขยันชัก
จะจ่ายหรือไม่จ่าย
เท่าไหร่นะ
ห้าแสน
แสนห้า
เฮ้ยแสนห้า
ค่าเสียเวลา
โอ้ทำไมมันขึ้นไวจัง
ชาร์จ service ค่าแว็ก ค่าคอม
เดี๋ยวเขาเรียกค่าแวก
ค่าแวตค่าคอม
เออก็ได้เดี๋ยวฉันจ่ายเองรับผิดชอบเอง
ห้าแสนนะ
ห้าแสนก็ห้าแสน วะ
เอ๊ะโอตะ ไอ้เป็ดปักกิ่งมันกินตรงไหนก่อนเนี่ย
เดี๋ยวจะกินอีกแล้วขอให้กินกิ่งก่อน
เออ
อ่า
ตกลงว่าไงสรุป
ออกไปก่อน
เดี๋ยวรับผิดชอบเองก็ได้ค่ะห้าแสน แต่ว่า
ห้าแสนนะ
งานเราได้ร้อยล้านร้อยล้านได้ผัวมาอีกเออคุ้มเว้ยคุ้มเว้ย
ทานเลยครับ
ของดี
ตามสบายครับกินกันเลยครับ
หมูหันนี่อร่อย
หวานใจ
ฉั
นกลับมาหรือยังเนี่ย
ยังมั้ง เฮ้ย ว่าแต่ทำไมเนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์รอตั้งนานแล้วทำไมกลับดึกงี้ล่ะฮะ
นี่ไม่ดึกได้ยังไงล่ะ
เออ
ฉันจะบอกอะไรให้วันนี้เนี่ยนะตอนที่ฉันไปเจอดูตัวเนี่ยฉันก็กินข้าวเสร็จปั๊บแล้วก็ไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็ไปดูหนังดูหนังเสร็จแล้วก็ไปฟังเพลงชิลๆกันต่อ
โอ้โหถ้าไปขนาดเนี้ยทำไมไม่ต่อกันโรงแรมเลยล่ะจ๊ะ
เออ ก็คิดอยู่นะตอนแรกจะเลี้ยวเข้าม่านรูดแล้วมันเต็ม
เอาจริงดิ
ไม่ได้สิเราต้องรักนวลสงวนตัวเอาไว้เราจะไม่ชิงสุกก่อนหามถ้าเกิดว่าเรายอมให้เขาเจาะไข่แดงเราเนี่ยนะ
เดี๋ยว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 
ฮะ
ยังเหลือเหรอไข่แดง
ไม่เอาสิในเรื่องเรายี่ห้ายี่หกเรายังมีไข่แดงอยู่
จริงเปล่า
จริงสิ
ไข่มีกี่ใบ
โอ้มีหลายใบเป็นไข่แดง refill นี่เราอะถ้าเกิดว่าเรายอมเขาง่ายๆยอมก่อนเนี่ยนะไอ้วันแต่งจริงๆอะสินสอดร้อยล้านฉันก็ไม่ได้แส
โอ้โห ร้อยล้านเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิ
โอ้โหนี่โชคดีมากๆเลยดีใจด้วยนะเพื่อน
ไม่เป็นไรอีกหน่อยเดี๋ยวฉันจะดูแลแกเองนี่แล้วเขาบอกอีกนะว่าวันแต่งเนี่ยได้สินสอดประมาณร้อยล้านใช่ไหมแล้วเขาก็ให้รีบแต่งภายในเดือนหน้าด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่รีบแต่งนะเดือนหน้ามีดวงกินผัวหุ้ยฉันรับปากฉันก็เลยจะแต่งเลย
โอ้โห นี่แกเห็นเห็นแกเงินปะเนี่ย
ไม่ได้เห็นแกเงินเขาบอกว่าฉันจะมีดวงกินผัวฉันรับปากดีกว่าฉันจะได้กินผัวก่อน
โอ้ ดีดีดีงั้นฉันก็ดีใจกับแกด้วยนะ
เออนี่นี่นี่แต่ว่า ฉันมีเรื่องจะบอกแก
อะไร
คือคือครอบครัวเขาที่มาเจออ่ะเขาลืมเอากระเป๋าตังค์กันมาทั้งบ้านเลยอ่ะฉันก็เลยถือวิสาสะเอาเงินบัญชีรวมของเราที่เราขายยำกันมาทั้งชีวิตอ่ะเปย์เขาไปก่อน
ไม่เป็นไรมั้งแหมเลี้ยงข้าวแค่มื้อเดียวคงไม่กี่พันหรอกใช่ไหม
สิบล้าน
นี่เธอมันบ้าบออะไรเอาไปเปย์อะไรให้เขาตั้งสิบล้านนะฮะ
เดี๋ยว
กว่าจะหาได้มันทั้งชีวิตแล้วนะจะบอกให้
ใจเย็นๆนี่ฮอร์โมนพุ่งเหรอเราอะ
เออตั้งสิบล้านนะเว้ย
ฟังก่อนมันเยอะแต่ว่าเราจะได้คืนก็คือวันนี้ฉันจ่ายอะไรบ้างภัตตาคารจีนเนี่ยก็กินของแพงๆก็จ่ายไปแสนกว่าละเออไปเดินห้างฉันก็ช้อปปิ้งแต่ของแบรนด์เนมให้เขาไปกินข้าวต่อตอนดึกฉันก็ออกอีกดูหนังฉันก็ออกเออแล้วเขาก็ขอยืมเงินดาวบ้านดาวรถ
คืนเดียวเหรอ
วันเดียวแต่พ่อกับแม่เขาสัญญาแล้วว่าเขาจะเอามาคืนวันแต่งร้อยล้านสบาย
เดี๋ยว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  เมื่อกี้แกพูดว่าพ่อกับแม่เขา
ใช่พ่อกับแม่เขานี่แม่เขาชื่อติงตองนี่ พ่อเขาจำได้เลยชื่อติงหลูด
อ่า
ตัวคนที่ดูตัวชื่อติงลี่
อ่า
ตระกูลติง
โอ้ย แกเอ้ย
อะไร
คนที่พ่อแม่ฉันนัดไปดูตัวนะ
เออ
เขาชื่อแจ็คเหม่ เป็นลูกครึ่งจีนสิงคโปร์ และที่สำคัญ พ่อแม่เขาตายหมดแล้ว
เอ๊ หยอกกันดีหยอกหยอกหยอก
เอ๊ จะหยอกทำแปะอะไร
เรื่องจริงเหรอ
เออ
เรื่องจริงใช่ไหม
จริง
ไอ้ติ๊งลี่ เกินสิบล้านฉันจะฆ่าแก
เดี๋ยวนะแกจะฆ่ามันใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยก่อนที่แกจะฆ่ามันฉันขอฆ่าแกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมทำไมเงินทั้งสิบล้านนะเว้ยทั้งชีวิต ทั้งเที่ยวทำอย่างนี้ได้ยังไง
พี่พุ่มนะต้องบอกทุกคนว่าเป็นผัวฉัน
ฮะ เป็นไรนะ
ผัว
เออเออถ้าให้เนียนเอ็งจะนอนแต่ข้า
ฮะ ลำได้สองท่าเลยจ้ะ
สองท่าเชียว
ใช่จ้ะ
เฮ้ย